ไอ้ยักษ์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่โม่ด้วยครับ ช่องอะไรนะ
Modulus ครับผม
Modulus Channel นะครับ อย่าลืมกด
ทำไม ทำไมต้อง
อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ
โอเคครับ
แย่ก็วันนี้มา มี product ที่หลายๆ คนคงชอบแหละนะครับสำหรับตัว แอล สี่ นะครับพี่โม่ ซี อาร์ เอฟ พันร้อยนะครับ ตัวดี
อืมอืมอืม
ซี ที นะครับตัวแอล สี่ เนาะตัวล่าสุด ก็เป็นรถ test ครับ งาน test จาก เอ พี Honda ครับ วันนี้ก็พามาดูรูปลักษณ์ต่างๆ เรื่องของโหมดเรื่องของหน้าจอต่างๆนะครับ ให้พี่โม่ได้ลอง test ด้วยนะครับ
เอาสเปคคร่าวๆก่อนก็ได้
ครับตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้ครับพี่เครื่องพันร้อยนะครับ
อยู่ไหนวะ
นี่
โอ้อันบักไงแม่บ่เห็น
อางเอ้ย อ๋อกล่องควบคุมอยู่ตรงนี้ดูไว้นะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ดูไว้
อยู่นี่ โคตรแม่ไม่ไฟสีหู
เอ้
เฮ้ยแต่ทำไมหัวเทียนมันอยู่นี่วะอ๋อเพราะมันเปิดเพราะคนนั้นมันปิดหมด
ย
หัวเทียนมีสี่หัวครับ
สี่หัว
อ่านี่มาดูมาดูข้อมูลเทคนิคกับช่างครับ หัวเทียนมีสี่หัวนะครับ
ดีเบลดีเบล
เป็นสี่หัวแบบ Africa Twin
อ๋อ
สองสูบแปดวาล์วสองเจ็ดศูนย์แข้งเหมือนกันหนึ่งพันหนึ่งพันแปดสิบสี่ซีซีเก้าสิบห้าแรงม้ามันเนี่ยอะไร
อืม เย็ดโด อย่างกับท่องมา อ่ะ ไปดูตัวรถดีกว่า ก็ในส่วนของโหมดก็มาพร้อม สี่ โหมดขับขี่ สอง user นะครับ สี่ โหมดขับขี่ สอง user สอง user
เออ เอ อ
ครับ ประมาณนี้
โช้คไฟฟ้าด้วย
ไฟฟ้าครับ นี่ลองลองลองปรับเล่นๆนะ ปรับโหมดเล่นๆปุ๊บ แล้วจับ จับที่เบาะนี่พี่จะรู้สึกเลยว่าแม่งโช้คมันมันเปลี่ยน มันจะอืดอ
มันได้ขึ้นลงของมันเองนะ
ืดอ่า มันจะแบบว่าปรับปรับตามสภาพถนนอะไรอย่างงี้นิดหน่อย แล้วก็ ข้อดีของมันก็คือมันสามารถ ปรับได้ยันนี้เลยพี่โม เห็นไหมครับ อ่าตัว torque ใช่ครับ
อ๋อนี่ไง preload
แล้วก็ตัว preload เนี่ย preload นี่มันจะมีทั้งซ้อนสองและมีสัมภาระ
เออ
นะครับ แล้วก็ ตัวอันนี้ G control
หมวด G
ใช่ครับโหมด G
หมวด G หมวดเดียวกันอันนี้เดียวกัน
ใช่ครับ เหมือนกันตัวนี้
W คือ wheelie
ใช่ครับใช่ได้ครับ
ปิดแม่งเลยครับ
อ่า
ปิดปิด
อ่า พี่พี่โมลองเซตไว้ก่อน ลองขี่
อ่า
อันนี้ขี่คนเดียวอยู่แล้ว นี่นี่ขี่สองคนมันจะอืดอืดเลยนี่วืดมันจะปรับเลยพี่ใช่ใช่พี่โมลองจับดูดิ
มันจะขึ้น
อ่า นี่สองคนนะ อ่า แล้วปรับเป็นคนเดียวนะ ปื๊ดแม่งเปลี่ยนแล้วทีนี้
เออว่ะ เออว่ะมันมีเสียงว่ะ
อ่าอันนี้นี่เอาแบบ หนึ่งคนแล้วก็แบบว่ามีสัมภาระเออมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะใส่คนซ้อนเข้าไปปุ๊บมันก็จะปรับให้อีกแบบหนึ่ง
อืมอืมอืม
โคตรเฟี้ยวนะครับ หน้าจอมา มาพร้อมหน้าจอเจ็ดนิ้วนะครับ
ชัดดีว่ะ
ใช่ครับ เป็น ที เอฟ ที สามสี่ครับตัวนี้
ตอนนี้ก็มี Android Auto กับ
อ่าใช่ครับ Android Auto เหมือนกัน
กับ กับไอ้อะไรวะ
อ่าไอของอ่าใช่ครับ
CarPlay แล้วก็เพราะว่าเพราะว่า ไอ้เผื่อเอาไว้เปิด
Google Play อ่าได้ ใช่
เผื่อเอาไว้เปิด map ใช่ไหมก็ดูอันนี้ก็จะเป็นเอาไว้ดูความเร็วดูอะไรข้างล่างเกียร์
ดู map อ่าใช่ครับ จะดูเลขเกียร์อะไรอย่างนี้แล้วก็ฟัง
เออมีไหมทำการบ้านมาแล้ว
ครับ สุดยอด ยูทูบเบอร์ต้องแบบนี้รู้เยอะๆใช่ไหมพี่โมอ่ะพี่โมลองลองนั่งดูเดี๋ยวป้อถ่ายให้
สุดยอดไหม ใช่ไหม ใช่
นี่นายแบบผม นี่ครับวิธีขึ้นรถไม่เหมือนใครนะครับ
เตี้ยจังวะ ดูขาดูขา
อ่าดู
ดูขาดูขา
พอดีอ่ะ คือคือเหมือน เอ็กซ์ เอ ดี วี คันเก่าพี่โมมันสรีระรถมันจะบังคับ บังคับให้เรากางขา แต่ตัวนี้เราหุบขาได้ขาถึงพื้นอ๋อ อ๋อเป็นไง
อันนี้ก็นะนี่
อ่าปรับปรับชิวปรับชิวได้นะครับ
ลงได้
ตัวนี้
กระจกอะไรเนี่ยกระจกกระจกเดินไปไหน
ตกแต่งคือตัวนี้นะครับ มันข้อดีของมันคือ สมมุติอยากพับแม่งพับนี้เลยพี่โมเฟี้ยวเออ
อ๋อ
อะไรอย่างนี้
เอาสุดท้ายยังไงก็ล้มใช่ไหมดูดิรอย
ใช่ใช่
เราไปลุยแม่งก็ล้ม
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ครับน้องไป free run มาก็โอเคครับ ขี่ขี่ง่ายสบาย
ไอ้ป้อลงขึ้นสิป้อสูงเท่าไหร่
ได้ครับ สูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
อ่าดูดูครับไซส์อันนี้คือไซส์ปกติ
ทั่วไปนะครับเพราะพี่โม่แต่ตัวสูงนิดนึงร้อยแปดสิบอันนี้ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ
แมน โอ้โห รถไม่โคตรยักษ์ <laughs> คนไม่ตัวคนเล็ก
ใช่ไหม
<laughs>
แต่ขาผมถึงพื้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แมน ว่ามันเตี้ยลงจากสเปคยุโรป
เตี้ยลง ใช่ครับ จากตัว L จากตัว แอล หนึ่ง เตี้ยลงเยอะ
อืมอืมอืม
ว่าลูกค้าจะบ่นว่าเออทำไม เฮ้ย รถแอฟริกามันสูงจังเลยวะ
อืม
นี่ตัว แอล สี่ จัดมาให้พี่
ทำมาขายใครวะขาไม่ถึงฮะ
เตี้ย อ่านำมาขายใครมันสเปคยุโรปนี่เราคนไทยนะ
ลองลองสตาร์ทดูสิ
เราจะไปขี่รถสูงได้ไงอ่ามาลองสตาร์ทกัน อ่ามาดูเรื่องของฟังก์ชันแล้วปุ่มสตาร์ทก่อนนี่มี cruise มี cruise ด้วย
เออว่ะ
ธรรมดานี่เวลาเรากด
มัน
cruise ปุ๊บอ่ามันจะขึ้นที่ตรงนี้ครับสีส้มอ่ะสตาร์ทก่อนนะ ปึ๊ดใส่เกียร์ปึ๊ดไปเออยัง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 เอ้ยหมวกยังไม่ใส่เลยหมวกยังไม่ใส่เลย
โอ้เฮ้ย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  เฮ้ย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 
รีบรีบรีบ
เฮ้ยเฮ้ย
รีบรีบโอเคประมาณนี้ครับเสียงอ่ะดูฟังเสียงก่อน แปดพันรอบ
โอ้ ดังงั้นนี่ท่อเดิม
แตกๆเลยนี่อ่ารอบนะดูรอบ อ่าประมาณนี้
แม่เจ้า
คันเร่งไฟฟ้าครับติดติดมือดีมากครับพี่โม่คันเร่งเป็นไฟฟ้า
อืมอืมอืม เดี๋ยวต้องไปลองดูก่อนดูหน้าตาดูหน้าตา
โอเคเลย
เฮ้ยมีไฟโค้งให้ด้วย
อ่าใช่ครับเขาเรียกว่า cornering light นะครับ จะเริ่มติดที่
เออ
สิบห้า องศา เลี้ยวรถที่ สิบห้า องศาแล้วจะติด
ยังไม่ติดว่ะต้องเอาลงอีก
ยังไม่ติดแล้วลองขี่ต้องลองขี่เครื่องเครื่องต้องติดก่อน
<laughs> อ๋อต้องติดเครื่องก่อน
เครื่องยนต์ต้องติดก่อนใช่
คู่แข่ง จี เอส
ใช่จะเรียกว่าคู่แข่งเลย
และ
เป็นเหมือนเหมือน จี เอส แต่ในราคาประหยัด
แม่นครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ครึ่งหนึ่งใช่หกแสนเก้าข้างบนมีรถนะครับ
ข้างบนมีรถ
มีกิฟให้ห้าหมื่น
เอากี่ห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาท
แสดงว่ารุ่นใหม่จะเข้าดิทำไมราคาลง
ไม่พี่มันเอา มันเป็นความลับทางการตลาดเดี๋ยวจะบอกให้ฟังทีหลังหลังไม่
<laughs> แปลว่าอะไรวะ อันนี้มันปรับขึ้นได้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ ปรับขึ้นได้อีก อ่า มันจะเป็น high seat กับ low seat ครับพี่ ตัวนี้เราปรับไว้เป็น low seat ครับ ถ้าเป็น high seat มันจะขึ้นมาที่ขอบตรงนี้เลยพี่ จะขึ้นอีกประมาณสามเซนครับ
โอ้
สำหรับคนอยากได้
สามสิบ
feel สูงๆเขย่งนิดนึงครับ
นะครับโช้คไฟฟ้า
ไฟฟ้าหมดครับ ไฟฟ้าทั้งระบบ ไฟฟ้ายันคันเร่งนี่นี่เห็นสายไหมสายนี่สาย
มีอุ่นมือไหมอุ่นมือมีใช่ไหม
ยิบยิบมีครับ
สีอันนี้คือสีอะไรสีไตร
Tricolor ครับ Tricolor จะมีแต่เฉพาะในตัว
ตัวใหญ่
ใช่ตัวใหญ่ตัว ดี ซี ที นี่ครับ Adventure Sport
อืมเดี๋ยวจะสปอร์ต
คือชื่อรุ่นเขา ถ้าเป็นตัว เอ็ม ที จะเป็นตัวนี้ อ่าเดี๋ยวมาดู เอ็ม ที กันเอา เอ็ม ที มาจอด
มามาเขียนมา
บ้าเลย
เอ้ามา
ใช่ อันนี้หมาโชว์รูมครับอ้วนมาก
<laughs> เก็บชิ้น
โป๊ะ โป๊ะ
นี่ต่างกันตรงนี้หนึ่งล้อ
ครับยางเป็น tubeless ครับจะมีห้าจุดหลักๆใช่ครับ
ทุบอันนี้ตัวใหญ่ ตัวตัวใหญ่ tubeless ใช่ไหม ตัวนี้เป็นมียางใน
ใช่ จุดที่สองก็จะเป็นตัวชิว
อ่าชิวปรับไม่ได้
ชิวเป็นสั้น cornering light ไม่มี
เออว่าแต่แต่ดูอย่างนี้สวยกว่าปะ
สวย มันมันจะออกแนว enduro
มันมัน enduro เลยแหละ enduro ยักษ์
enduro เลยใช่ไหมพี่อ่า
ใช่
แล้วก็โช้คเป็นธรรมดาคร
โช้ค โช้คธรรมัดาอันนี้เหมาะสำหรับคนปรับมือคนปรับเป็นปรับได้
บ ใช่ อ่า ตัว
แล้วก็เกียร์
ระบบยังจะเป็นแบบปกติอยู่
ถ้าเขาเรียกไฟฟ้าจะมี cruise control
อ๋อ ใช่ไหมพี่อ๋อ
มันพ่วงกัน
โอเค สุดยอดเลยตัดตรงนี้ออกด้วยนะพี่
ธรรมดา <laughs>
โอเค
ไม่งั้นถ้าเกิดอย่างนี้มันมันเป็นไฟฟ้าหมดแล้ว
ใช่ไหมพี่อ๋อไฟฟ้าหมดแล้วใช่ไหม
แล้วมันแล้วมันมีโหมดสามสี่โหมดใช่ไหม
อ๋อโอเคครับ ใช่ครับตัวนี้จะแตกต่างกันก็คือมันจะเป็น
อืม
โหมดน้อยกว่า มันจะมีสามโหมดสอง user ตัวนี้สี่โหมดสอง
อืม
user
ดังนั้นเอาไว้ทัวร์
ใช่
ทัวร์
เอากุญแจแป๊บนึงครับ
ทัวร์ถนนดำ รุ่นต่อไปน่าจะมี keyless ว่ะน่าจะชัวร์ว่ะ
ใช่ใช่ไหมพี่จะใส่ของตัวนี้มาเนาะ
แมน อืม
อ่า ก็
โอ้โหแมน
ใส่เกียร์ว่างไว้
แล้วแล้วแต่ว่าข้อเสียนี่แหละข้อเสียข้อแรกเลยบูทนาน
ครับ เอา
แล้วถ้าอันนี้อันนี้มันดับก็ต้องมารอมันบูทใหม่อยู่ดี
ใช่ แล้วก็ user สองหมด
ซึ่งปรับเองปรับเองได้หมด
ปรับเองได้หมดครับ ปรับเองได้เฉพาะตัวนี้อ่าสองอันนี้สองอันนี้อ่า user หนึ่ง user สอง
อ่าอันนี้พอเราเราเลือกเอง P คือความแรง อี บี คือ Engine Brake
ใช่ครับ
T คือ Traction
ใช่ครับ สุดยอด
น้ำมงน้ำมันความลงความร้อน
เก่งเก่งกว่าเซลล์อีก
เอบีเอสอันนี้เอาไว้ปิดเอาไว้ปิดล้อหลัง
เอ บี เอส on off ได้ ใช่ครับเอาไว้
ล้อหลังเท่านั้น
ใช่ครับล้อหลังเท่านั้นครับเผื่อแบบอยากฟรีใช่ไหมพี่
ใช่เอาไว้สไลด์
Enduro Enduro
นี่มีบลูทูธด้วยบลูทูธ
อ่า
เอาไว้เชื่อม
แสดงว่าในกรณีที่สมมุติมันมีบลูทูธบลูทูธแบบเนี้ยเป็นคือเชื่อมกับ Android ได้ โอ เอส ได้ใช่ไหมพี่ได้ได้ได้ทั้งสองระบบใช่ไหมพี่
ได้ได้ใช่ใช่เอาไว้รับ
แล้วเวลาที่เราแบบเรามีบลูทูธที่โทรศัพท์เนี่ยเราก็สามารถแบบดูที่หน้าจอได้
ใช่ถูกต้อง
อ่าฟังก์ชันการโทรเข้าโทรออกต่างๆอ่า
ใช่เพราะว่าปุ่มอะไรอยู่นี่หมด
เก่งกว่าเซลล์อีกพี่โม
แต่ปุ่มปุ่มแม่งเยอะว่ะนี่ก็ต้องทำความคุ้นเคย
ล้ำๆหน่อยล้ำๆหน่อย
ต้องทำความคุ้นเคยว่ะ
อ่าใช่มันก็จะเป็น back อันนี้ก็เป็น back อะไรอย่างเงี้ยครับกดขึ้นกดลงอะไรอย่างงี้ก็นี่แหละครับนี่ครับการปรับต่างๆ ก็อยู่ที่ตรงนี้ไม่ต้องถ่ายเซลล์เยอะพี่ร้อน อ่าฟังเสียงกันหน่อยมันต่างกันไหม ไม่ต่างนะตัวเครื่องเดียวกัน
ก็มันก็เหมือนกัน
แตกต่างกันแค่ระบบ
เออว่ะดีดเร็วเดียว
อ่า
อืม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  กับต่างถังน้ำมันก็ลืมถังน้ำมันว่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้อ่าจะเป็นสิบเก้าลิตร
สิบเก้ากับยี่สิบ
ยี่สิบสี่
โอ้
ห้าลิตร ทัวร์ได้เยอะกว่า เมื่อเช้าเติมตัวนี้หมดไปเจ็ดร้อยกว่าบาท
เก้าห้าเหรอ
อ่าใช่ครับตัวนี้อยู่ประมาณห้าร้อย
ทำไมเขาไปโบกกันลุย <laughs> ทำไมเขาไปโบกกันโหดจังวะ
Enduro คือตัวนี้รถ
เชี่ย
test จาก เอ บี Honda ครับเขาเขาเอารถไปทำกิจกรรมไอ้ตัวไอ้ไอ้ตัวอันนั้นน่ะ
โอ้ ไอเดิร์ด เดิร์ดดิ
อ่า dirt ใช่ใช่ใช่ dirt ของ
อืม
Honda เอาตัวนี้ไปให้ลูกค้าขี่ด้วยก็เลยสมบุกสมบันนิดนึง
อ๋อตัวนั้นตัวนั้นเขาไม่มี rack มาให้ ไอเนี่ยไม่มี
ครับ
rack มาให้แต่นั่นเขามีเขามีมาให้
ใช่ครับตัวนั้นมันจะมีที่จับมี rack อ่ามี rack นั่นแหละ
rack ไอตัวนี้ไอตัวนี้ต้องซื้อเพิ่มถาดวางซื้อเพิ่มถูกไหม
ได้ครับ
มีถึงแค่นี้ เออที่จุดจุดยึด rack ข้างโซ่ หนักไหมหนักเท่าไหร่
ก็ตัวรถ
สองร้อยห้าสิบกิโล
ครับประมาณนะครับสองร้อย สองร้อยห้าสิบกิโล
ดูไซส์มันสิดูคนไง
คนตัวเล็กไปเลย โอเคครับ
ร้านนี้ราคาเท่าไหร่นะ
อันนี้ราคาอยู่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันรวมกิฟต์ยัง
ถ้าเป็น อ่ายังครับ
ก็คือลดไปอีกห้าหมื่น
มีส่วนลดให้ห้าหมื่นทะเบียนพรบประกันชั้นหนึ่งปี
อ่า นี่
ใช่รับรถถ้าดาวสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็รับรถอยู่ประมาณหกหมื่นหากกิฟแล้วนะครับผ่อนเดือนละประมาณหนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ
อ่าโอเค อันนี้คือห้าปี
หกสิบงวดครับห้าปีครับ
หกเอาห้าปีโอเค
ถ้าเป็นตัว MT อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ยังไม่รวมกิฟต์เช่นเคย
ยังไม่รวมกิฟต์กิฟต์เจ็ดหมื่นครับทะเบียนเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นฟังไม่ผิดเจ็ดหมื่น ทะเบียนพรบประกันชั้นหนึ่งปีครับ
โอเค
อ่าเราไปดูตัวนั้นต่อ
อันนี้อะไร
นี่
เฮ้ย keyless เดี๋ยวก็มาเชื่อนี่
ครับ
ยังไม่ยังไม่เคยลองโช้คไฟฟ้าเหมือนกันวะแต่น่าจะน่าจะไม่ต่างจากเกียร์หรอกมั้ง
ครับ
ขี่เมฆ
อ่า แต่มันน่าจะไม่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 ขนาดนั้น
เมียนก็ดูราคามันหน่อย
เออมันอาจจะตอบสนองได้ดีในระดับหนึ่งเฉยแต่ไม่คงไม่นิ่มเท่า
เออ ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนะ
เออนั่นดิกุญแจหาย
เอา นี่อยู่นี่ อยู่นี่
เออ
อยู่นี
ใช่ดอก่ดอกนั้นแหละพี่ อันนี้ตัวนี้ตัวนี้
เขียวสิ
ครับ
หัว
ไปลุย ปึ๊บเอาขาตั้งลงปึ๊บนี่มันใส่เกียร์ว่างให้เองเลยนะ
ดับเลย แมนโอ้คือกันเหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม
นี่ครับ ดี ซี ที มีคลิปให้ดูด้วย กันดั้มอาจารย์
ดำกันดำ
<laughs> หน้าแม่งโคตรเอาเรื่อง
ครับพี่ ไปแล้วบ๊ายบายนะ
เออบ๊ายบาย
ไป
เออ